ก็สั่งดีนะอืม ก็เงินทอน สิบบาทเอ่อทั้งหมดร้อยสิบนะก็ให้ไปร้อยยี่อืม ก็ ก็ตังทอน อ่ะ เนี่ยอ่ะ นี่ อืม อ่ะมา โอ้ โอ้ชิป คือว่าจะอาจหน้าปกเออเออเออไม่พึงเนี่ย อันนี้ก็ไอติม โดนัท สั่งมาสองอัน แล้วก็อันนี้ อ่ะ ไอติมสามอันนะก็ทั้งหมดสามสิบบาท เดี๋ยวก็แช่ตู้เย็น เอาแช่ตู้เย็นไว้ อ่ะ ไอติมแล้วก็อันนี้ อู้ เออว่ะ ลืมไปว่าสั่งอันนี้ด้วยอืม เนี่ย แป๊บแป๊บหนึ่งอ่ะ อ่ะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมดูนะ อืม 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 นี่ ก็เดี๋ยวจะกินนะอืม สองอย่าง อืม อืม อ่ะสองอย่างนะเออเดี๋ยว มากินเนี่ยอืม เนี่ย เออเขาให้ไอ้นั้นมาไหมวะน้ำปลา ไม่น่าอืม เนี่ยก็เรามีอยู่อืม สาม อ่ะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก็กินข้าวกันอืม อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละเออเดี๋ยวก็ถ่ายไอ้นั้นหน้าปก เอ่อถ่าย ไอ้นี้เลยดีไหมเนี่ยนี่ เดี๋ยวนะอ่ะเออพอประมาณนี้ก่อน เออ